สวัสดีครับผม มื้อนี้สิพาไปผาเสด็จนะครับ ของจังหวัด สระบุรีนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ ผาเสด็จนะครับผมกับสถานีรถไฟผาเสด็จครับ สวยงามครับผม อยู่ติดเขา และนี่ก็คือสถานีรถไฟผาเสด็จนะครับ